สามร้อยหกสิบห้า เรื่องสำหรับเด็กนะครับผม แซมสันถูกจับ สี่ พฤษภาคม พวกฟิลิสเตียจับแซมสันไปขังคุกที่กาซาทะลวงเขาตาบอด เอาโซ่ทองสำริดล่ามเขาไว้ และใช้ให้เขาโม่แป้งในคุก สิ่งหนึ่งที่แน่นอนเกี่ยวกับผมคือ มันจะยาวขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่อยู่ในคุก ผมของแซมสันก็ยาวขึ้นมาใหม่ ชาวฟิลิสเตียจัดงานฉลองใหญ่และมีการถวายเครื่องบูชาแด่ดาโกนเทพเจ้าของเขา เพราะพวกเขาคิดว่าเทพเจ้าดาโกนช่วยให้พวกเขาจับแซมสันได้ เมื่อพวกเขาเริ่มเมาก็เอะอะโวยวายกันขึ้นในที่สุด ชาวยิวบ้าเลือดที่สร้างความเดือดร้อนมากมายให้กับเรานั้น ก็อยู่ในเงื้อมือของเราแล้ว ฮ่าฮ่า ไปเอาตัวมันออกมาสิ ขอยลโฉมหน้าอดีตเจ้ามนุษย์ทรงพลังหน่อยสิว่ามันเป็นยังไงบ้าง พวกเขาทำให้เด็กหนุ่มคนหนึ่งไปเอาตัวแซมสันออกมาจากคุก แซมสันขอให้เด็กหนุ่มนั้นเข้าไปยืนตรงกลางพระวิหาร มีพวกฟิลิสเตียออกันอยู่แน่นพร้อมที่จะเยาะเย้ยเขา จับมือข้าวางทาบเสาทั้งสองข้างให้หน่อยได้ไหม แซมสันบอกเด็กหนุ่มแล้วอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอโปรดคืนกำลังให้แก่ข้าพระองค์เป็นครั้งสุดท้าย ข้าพระองค์จะขอสั่งสอนพวกเจ้าฟิลิสเตียที่มันควักดวงตาของข้าพระองค์ออกไป เขาดันเสาสองข้างอย่างแรงและตะโกนเสียงดังว่า ขอให้ข้าตายพร้อมกับพวกฟิลิสเตียเถอะ วิหารนั้นก็ถล่มลงมา ทันใดนั้น คนในนั้นตายหมดรวมทั้งแซมสันด้วย ในการตายของเขาครั้งนี้ แซมสันได้ฆ่าชาวฟิลิสเตียมากกว่าที่เขาเคยฆ่ามาตลอดชีวิต แล้วน้องชายก็มานำศพเขาไปฝังไว้ที่มาฝังไว้กับมานาโอพ่อของมาโนอาพ่อของเขา